ส่วนหนังเสียงดังพี่น้องได้แต่สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อ้ายนาวินทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะนี่ก็มาพบกับอ้ายนาวินผู้เก่าผู้เดิมเนาะครับเนาะวันนี้ผมสิพาพี่พาน้องมากินของแซ่บพี่น้องต้มเป็ดพี่น้องเอ้ยผมอยากให้พี่น้องเบิ่งลุงเพิ่นมาจากกรุงเทพมื้อนี้บนบ้านพี่น้องเอ้ยเพิ่นต้มเป็ดให้พี่น้องต้มเป็ดเพิ่นต้มสูตรเพิ่นเป็นกุ๊กกระดับห้าดาวพี่น้องเพิ่นต้มให้น้องนาวินต้มไปเปื่อยพี่น้องเนื้อเปื่อยเปื่อยเป็ดพุ่นน่ะว่ามันต้มเนื้อต้มกระดูกหมูพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยบางทีพุ่นมื้อนี้พาน้องนาวินสิพาพี่พาน้องมากินต้มเป็ดแล้วก็เจ้าพี่น้องเจ้าเฮามันก็สิเหมือนเล็กน้อยเด้อนี่เจ้าเฮาน้ำใส่เล็กน้อยว่าน้ำปลาใส่แบบนี้พี่น้องเอ้ยจำเจ้าพี่น้องเบิ่งคำใหญ่ๆจักบาทนี่อื้อเจ้านี่ต้มเป็ดผักมันก็มีมะเขือส้มแนวมาจัดฉากให้มันสวยๆพี่น้องครับเหลือมะเขือม่วงกับมะเขือธรรมดาบักทั่วพี่น้องห้องก็เนี่ยแล้วก็มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ่ฮ้อนแล้วพี่น้องกินข้าวเย็นมันเย็นใหญ่พี่น้องคำแรกแขกหมานมาซิมกับน้องนาวินเด้อครับผมมาเด้อครับผมย้ายหมองไม้เพราะว่าหมองเก่ามันมืดน้องนาวินย้ายมาหมองหน้าเถียงพี่น้องนี่คำแรกสดน้ำเด้อพี่น้องพาพี่น้องมากินข้าวน้องนาวินเด้อข้าวเหนียวก็มีล่ะสดน้ำจักบาทเด้อพี่น้องลองน้ำอื้อหือต้มเป็ดพะลุงต้มให้เนื้อมันเปื่อยดีพี่น้องผมนี่ผมใส่เบิ่งนี่เขาต้มเปื่อยเปื่อยหอมหอมอืมแซ่บพี่น้องเขาต้มหอมอีครับแจ่วห่ออืมอืมผมอยากให้พี่น้องมานั่งกินน้ำผมเด้คือมันขนเขาน้ำเขาเนื้อดีพี่น้องเลยอืมอืมหน่อยเด้อพี่น้องจำเลยอืมอืมทั่วพี่น้องหอมหอมมันไข่ต้มมันดีพี่น้องเลยอืมแซ่บครับอืมมังตอนเป็ดเนี่ยอืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลยเว้ย ดูอาหารกระวนหลายพี่น้องเลย โอ้ยพี่น้อง บ่มาแล้วน้ำลายแตกก็มันแล่นลงทวง คักหลายพี่น้องเลย บรรยากาศตอนแลงๆ กินข้าว หลังจากเลิกโรงเรียนมา กินข้าวพี่น้อง ต้มเป็ด อื้อหืออร่อยจริงๆตอนเป็ดพี่น้องเลย ผมอธิบายรสชาติบ่ถูกมันแซ่บหอมหวานมัน ทักที่ว่ามันแซ่บพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ น้องนาวินขออนุญาตสดแบบนี้ครับผม ครับมันจึงแซ่บนี่ อื้อหือ น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านเฮา มีหมูมีหมามีเป็ดมีไก่ เสียงนกเสียงกาฮ้อง อืมบรรยากาศอีสานบ้านเฮาหาซื้อไสบ่ได้พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติธรรมชาตินี่ล่ะ น้องนาวินก็สิพยายามถ่ายธรรมชาติธรรมชาตินี่ล่ะครับผม น้องนาวินก็บ่ทันมีทุนปานใดก็เฮ็ดตามน้องนาวินมีนะครับผม อื้อหือ อืมเจ้า อื้อหือ เดี๋ยว ตอนเป็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ อืม ตอนละโอเลย อื้อหือ เอาต้มพลอยๆพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ครับ อืม จริงเนี่ย อื้อหือ ครับพี่น้องครับ โธ่ ส่วนหนัง เสียงดังพี่น้องได้แต่ อื้อหือ อืมไม่เอาเลย เป็ดทั้งหลังพี่น้อง เป็ดมาวน อื้อหือ เขาก็แง่แง่พี่น้องเลย แต่เขาเย็นมากเลยติดมือติดมือเลยพุ่น อื้อหือ มันมันอย่าวน อื้อหือมึง มันเคลื่อนหน่วยเนี่ยต่างอยู่เรื่องผมกัดเลยพี่น้อง อืม มันเครือกรอบๆหวาน ผักเนี่ยเกี่ยวกับก็หาได้น้ำแกหัวแกสวนพี่น้อง ไม่ซื้อเพิ่นยักอย่างให้อยู่นี่ ไม่ซื้อเพิ่นมาพี่น้องมามาหาเก็บน้ำสวนกับบ่งามปานใด เฮ็ดซ้ำผมมีครับ อื้อหือ อื้อหือ กรอบหวานพ่อ เกลือเฮาพี่น้อง พี่น้องเมืองซีเหนือแล้วพุ่นมันมันมันพออีครับ อื้อหือ มะเขือเทศเนี่ยเอามาโซ่ซื้อแล้วพี่น้องน้องวินบ่กินเด้อครับผม มะเขือเทศส้ม อื้อหือ หนาวอ่ะ อื้อหือ เข้าถึงรสชาติจริงๆพี่น้อง อื้อหืออื้อหือ เขาติดผมเหรอ เนื้อนี่อุ้ยนะ อื้อหือ ดูพี่น้อง จำเจ้าสดน้ำให้พี่น้องเบิ่งคำยังไงพี่น้อง อิ่มนะเด้บาน อื้อหือ สดน้ำพี่น้องเบิ่งคำสุดท้ายพี่น้องพอละ อิ่มแล้วครับ สดน้ำรองน้ำเนี่ย ขอบคุณครับ ถ้าด้านน้องนาวินก็สิ ขอลาพี่ด้านน้องไปเที่ยงคืนนะผมน้องนาวินอิ่มนะครับผมสำหรับมันก็สิแนมบ่เห็นใบเด้อน้องนาวินอันนี้เพราะว่าถ้วยมันกว้าง ถ้าบรรยากาศน้องนาวินก็สิบ้านๆอีสานบ้านเฮาแล้วพี่น้องน้องนาวินก็สิพยายามถ่ายบรรยากาศอีสานบ้านเฮาน้องนาวินก็บ่มีสากหลังคือเพิ่นสิถ่ายแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย ก็พยายามน้องนาวินก็ว่าตัดต่อแก้ไขไปเรื่อยครับน้องนาวินก็สิขอจบคลิปเพียงนี้ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย